สวัสดีครับมื้อนี้ครัวบ้านนาศรีอ๋อง ชาแนล ผัดเห็ดปวก กะเพรา ก็หวานๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดปวกออกหลายนำธรรมชาตินำสายหัวสายหยังนี่ ผู้เว้านี่ก็บ้านอยู่ทงครับ ก็เลย กินเมนู โดนๆได้กินครับเนี่ยเห็ดปวก เกิดจากธรรมชาติบ่ได้ซื้อเขาดอก สิเฮ็ดสู่ครอบครัวกินนี่ล่ะค่ะ ใส่หมูน้อยน้อยหนึ่ง เมนูนี่หากินยากอยู่เด้พี่น้อง ผัดเห็ดปวก กะเพราผัดกะเพราเห็ดปวกนี่ <laughs> เคยกินบ่พี่น้องเพราะว่าเห็ดปวกนี่มันสิออก หวานเพราะมันเป็นเห็ดธรรมชาติ มาเด้อค่ะข้าวสวยร้อนๆพริกน้ำปลาแล้วก็ มันก็กินแล้วคนทงคนทา ก็ถูกใจกันใช่ก็กด ไอ้แชร์กด ถูกใจกดซับสไครบ์ให้ศรีอ๋อง ชาแนลในเด้อครับ ว่าบ้านนาหากินตามทงตามทาว่ามีวาสนาได้กินพิซซ่าบาร์บีคิวแอน สเต็กน้ำเขาดอก กินแค่นี้แหละจ้า สวัสดี